รู้ไหมคะว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยมีมาตั้ง 2060 กว่าปีมาแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่สมัยอาณาจักรโรมันของจักรพรรดิจูเลียสซีซ่าค่ะ ได้บัญชาให้อาลักษณ์คัดลอกแถลงการของพระองค์ รวมไปถึงข่าวประจำวันต่างๆ และก็นำไปปิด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 ไว้ตามกำแพงในที่ชุมชนค่ะ เพื่อให้ประชาชนทุกคนเนี่ยได้อ่านกันอย่างทั่วถึง นับว่าเป็นต้นแบบของหนังสือพิมพ์เลยก็ได้นะคะ ส่วนในประเทศจีนก็ได้ให้กำเนิดหนังสือพิมพ์ซิงเป้า ซึ่งตีพิมพ์เรื่องราวเกี่ยวกับสำนักราชการมาตั้งแต่พ.ศ. 1043 แล้วค่ะ จากแผ่นประกาศข่าว วิวัฒนาการมาจนเป็นจดหมายข่าว หนังสือข่าว รายงานข่าวสารทางการค้า การเมือง ในพ.ศ. 1997 ที่โยฮันกูเตนเบิร์ก ชาวเยอรมัน ได้ประดิษฐ์เครื่องพิมพ์และก็ตัวพิมพ์ขึ้น การพัฒนาแท่นพิมพ์เริ่มดีขึ้นเป็นลำดับค่ะ จนในที่สุดหนังสือพิมพ์ฉบับแรกก็เกิดขึ้น จัดพิมพ์ขึ้นที่ประเทศเยอรมันค่ะ ในปีพ.ศ. 2152 แต่ว่าไม่ใช่หนังสือพิมพ์รายวันนะคะ จนกระทั่งในพ.ศ. 2165 ค่ะ ประเทศอังกฤษค่ะ รวบรวมข่าวแต่ละวัน และก็พิมพ์ออกมาจำหน่ายเป็นรายสัปดาห์ ในชื่อ A Weekly News London ส่วนในอเมริกาค่ะ หนังสือพิมพ์รายวันฉบับแรกออกที่รัฐเพนซิลเวเนียในปีพ.ศ. 2326 ค่ะ ชื่อว่า Pennsylvania Evening Post and Daily Advertiser ค่ะ หนังสือพิมพ์ในประเทศไทยเริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 ค่ะ โดยมีกลุ่มชาวอเมริกันเนี่ยเป็นเจ้าของ หนังสือพิมพ์รายปักษ์ฉบับแรกของประเทศไทยเนี่ยชื่อว่าหนังสือจดหมายเหตุค่ะ พิมพ์เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ แต่ว่ามีอายุได้ไม่ถึงแค่ 2 ปีเองค่ะ เอา หลังจากนั้นก็มีหนังสือพิมพ์ออกมาอีกหลายฉบับเลยค่ะ ทั้งรายสัปดาห์รายปักษ์รายปี อย่างเช่นบางกอกคาเลนด้าต่อมาเนี่ยเขาก็พัฒนาออกมาเป็นหนังสือพิมพ์รายวันค่ะ อย่างเช่นบางกอกเดลี่แอดเวอร์ไทเซอร์สยามเดลี่แอดเวอร์ไทเซอร์ค่ะ ต่อมารัชกาลที่ 4 ทรงเป็นผู้จัดทำหนังสือพิมพ์รายวันค่ะ ชื่อว่าราชกิจจานุเบกษา เพื่อเป็นการแจ้งข่าวสารการบริหารพระราชภารกิจทางการเมืองค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 5 เริ่มมีหนังสือพิมพ์ชื่อดารุโนวาทค่ะ ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ที่มียอดจำหน่ายสูงมาก จนทำให้ต้องมีการจัดส่งหนังสือพิมพ์ตามบ้านค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 6 และก็รัชกาลที่ 7 เนี่ย กิจการหนังสือพิมพ์ก้าวหน้าไปมากเลยนะคะ ทำให้มีหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษออกมาค่ะ ชื่อว่า The Bangkok Times ส่วนหนังสือพิมพ์ที่น่าเชื่อถือที่สุดเนี่ย ก็คือหนังสือพิมพ์ประชาชาติรายวันค่ะ ด้วยความที่หนังสือพิมพ์เนี่ยมีชื่อเสียงมากค่ะ เลยทำให้มีอิทธิพลต่อผู้อ่านเป็นอย่างสูง โดยเฉพาะปัญญาชนที่ตื่นตัวทางการเมือง เศรษฐกิจ และก็สังคม สมัยรัชกาลที่ 8 ต่อเนื่องมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน หนังสือพิมพ์ก็เริ่มถูกควบคุมโดยรัฐบาลค่ะ จนมาถึงปัจจุบันนะคะ หนังสือพิมพ์เนี่ยอาจจะไม่ต้องมาในรูปแบบหนังสือสิ่งพิมพ์แบบนี้แล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีเขาก้าวไปไกลมากค่ะ อ่านหนังสือพิมพ์จากในอินเทอร์เน็ตแบบนี้ก็ได้ หรือว่าที่เด็ดกว่านั้นค่ะ อ่านจากแท็บเล็ตก็ได้นี่ แล้วก็เลือกเอาได้เลยว่าอยากอ่านอะไร เลื่อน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 ได้เลยค่ะ แต่ว่าไม่ว่าจะอ่านจากทางไหนเนี่ยนะคะ หนังสือพิมพ์เนี่ยก็มีประโยชน์เหมือนกันหมดเลยค่ะ และก็ที่สำคัญอ่านจากอินเทอร์เน็ตแบบนี้เนี่ยช่วยลดปริมาณกระดาษได้ด้วยอีกนะคะ ตัดต้นไม้น้อยลงด้วย ขอบคุณที่ดูคลิปปิ่นนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย